ในโลกใบนี้มีสิ่งมีชีวิตที่น่าเหลือเชื่ออยู่มากมาย แม้แต่สิ่งมีชีวิตเล็กๆอย่างปลิง ก็ยังมีมุมลับๆที่ทำให้งุนงงกันไป อย่างวิธีการกินเหยื่อของมันก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งสุดๆ โดยเจ้าปลิงที่ว่านี้มีชื่อว่าปลิงแดงยักษ์กีนาบารู มันเป็นปลิงที่หายากมากๆ เป็นสิ่งมีชีวิตถิ่นเดียวที่ใกล้สูญพันธุ์ตั้งแต่แรกพบ เพราะในถิ่นที่อยู่ของมันมีเหยื่อเพียงชนิดเดียวที่มันสามารถกินได้ และนี่คือเรื่องราวของพวกมันถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับ ปลิงแดงยักษ์กีนาบารู เป็นปลิงขนาดใหญ่ที่ยาวได้ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร และอาจจะยาวได้ถึง ห้าสิบ เซนติเมตร มันมีสีส้มแดงที่ดูสว่าง ลำตัวเป็นมันวาวและลื่น เชื่อกันว่ามีอายุขัยได้ประมาณ สี่ถึงหก ปี เป็นสัตว์เฉพาะถิ่นที่ไม่สามารถพบได้ที่อื่น ปลิงชนิดนี้จะไม่ขุดดินไม่อาศัยในน้ำ มันจะอยู่ตามเศษใบไม้ที่เปียกชื้น และตามรอยแยกของดิน อาศัยอยู่บนยอดเขากีนาบารู บนเกาะบอร์เนียว ภายในอุทยานแห่งชาติกีนาบารูที่ความสูงประมาณ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน เมตร และจะปรากฏให้เห็นเฉพาะในเวลาที่ฝนตกหนัก หรือหลังจากฝนหยุดตกได้ไม่นาน แม้ว่าปลิงส่วนใหญ่จะดูดเลือดจากสัตว์ชนิดอื่นเพื่อเป็นอาหาร แต่สำหรับปลิงแดงยักษ์กีนาบารูนั้นต่างออกไป เพราะมันเป็นสัตว์กินเนื้อ อาจเป็นเพราะถิ่นอาศัยของมันไม่มีเหยื่อให้มันดูดเลือดได้ มันจึงวิวัฒนาการให้ต่างออกไปจากปกติ เหยื่อเพียงชนิดเดียวที่ปลิงแดงยักษ์กีนาบารูกินได้ก็คือ ไส้เดือนยักษ์กีนาบารู ซึ่งเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นเช่นเดียวกับปลิงแดงยักษ์กีนาบารู แถมพวกมันทั้งคู่ยังอาศัยอยู่ในดินหรือกองไม้ชื้นตามรอยแตกระหว่างหินหรือดิน ประมาณว่าเกือบจะนอนอยู่ที่เดียวกันเลยทีเดียว โดยไส้เดือนยักษ์กีนาบารูจะยาวได้ถึง เจ็ดสิบ เซนติเมตร มันมีสีเทาออกน้ำเงิน ผิวหนังปกคลุมไปด้วยขนขนาดเล็กที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ทำให้ผิวเป็นเงามันสีเหลือบออกเขียว นักล่าตามธรรมชาติของไส้เดือนชนิดนี้คือ ปลิงแดงยักษ์กีนาบารู และสำหรับอาหารของไส้เดือนชนิดนี้ก็เหมือนกับไส้เดือนทั่วไป สำหรับวิธีการกินของปลิงแดงยักษ์กีนาบารูนั้นน่าทึ่งมากและดูเหมือนไส้เดือนยักษ์ชนิดนี้ก็เกิดมาเพื่อเลี้ยงดูปลิงแดงยักษ์กีนาบารูโดยเฉพาะ เพราะนอกจากพวกมันจะออกหากินในช่วงเวลาเดียวกันแล้ว ไส้เดือนยังเคลื่อนไหวได้ช้ากว่า อีกทั้งยังมีสีที่ตัดกับปลิงแดงยักษ์มากอีก ส่วนปลิงแดงชนิดนี้ก็ออกแบบมาเพื่อกินไส้เดือนได้พอดิบพอดี ทันทีที่ปลิงแดงยักษ์กีนาบารูสัมผัสตัวไส้เดือนได้ ชีวิตของไส้เดือนก็ใกล้ถึงจุดสิ้นสุด แน่นอนว่าปลิงชนิดนี้ไม่ได้มีพิษ แต่มันจะค่อยๆขยับตัวเข้าไปที่ส่วนหัวหรือหางของไส้เดือน จากนั้นก็จะทำตัวเหมือนท่อที่จะดูดไส้เดือนเข้าไปทั้งตัว มันเหมือนกับการกลืนกิน คล้ายวิธีที่งูกินเหยื่อ มันเหมือนกับการที่คุณเอาท่อที่มีขนาดพอๆกันสองท่อ ที่ท่อหนึ่งจะยืดหยุ่นกว่า อีกท่อจะแข็งกว่า จากนั้นก็เอาท่อที่แข็งกว่ายัดเข้าไปในท่อที่ยืดหยุ่น แม้ว่าจะดูยากแต่มันก็จะเข้าไปได้เรื่อยๆ จนท้ายที่สุดก็จะเป็นท่อเดียวกัน วิธีการกินของมันก็จะประมาณนี้ แน่นอนว่าแม้ปลิงแดงยักษ์กีนาบารูจะตัวเล็กกว่าไส้เดือน แต่มันก็กลืนกินเข้าไปได้หมดอยู่ดี และเพราะปลิงแดงยักษ์กีนาบาลูกินได้เฉพาะไส้เดือนยักษ์กีนาบาลู แถมยังมีพื้นที่อาศัยที่น้อยมาก จึงไม่แปลกถ้ามันจะสูญพันธุ์ไปอย่างง่ายดาย เพราะระบบนิเวศที่พวกมันอาศัยอยู่นั้นบอบบาง และมีลักษณะเฉพาะตัวเป็นอย่างมาก บางทีหากมนุษย์เข้าไปในพื้นที่มากกว่านี้อีกเพียงเล็กน้อย พวกมันก็อาจจะสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้ สำหรับปลิงมีอยู่มากกว่า ห้าร้อย ชนิดทั่วโลก เราสามารถเจอพวกมันได้ทั้งในน้ำจืด ทะเล บนบก หรือแม้แต่ในถ้ำใต้ดิน มันจึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาจจะพบได้ทั่วไป แต่ก็มีบางชนิดที่พบได้ในพื้นที่เฉพาะเจาะจง เช่นปลิงแดงยักษ์กีนาบาลู มันจึงเป็นเรื่องดีที่พวกมันแสดงให้เห็นถึงความแปลกประหลาดบางอย่างให้กับพวกเราได้ศึกษากัน และจะเป็นประโยชน์ต่อการอนุรักษ์สัตว์แปลกๆชนิดนี้ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องการกลืนกินที่แปลกประหลาดของปลิงแดงยักษ์ สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณ ให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย